If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know and you really want to show it. If you happy and you know it, clap your hand.
วันบ้าๆของผมเริ่มต้นจากการเข้าเซิร์ฟช้า5วัน แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปซื้อเรือครับจากการฟาร์ม scrap อย่างเหนื่อยล้าเอ๊ะ นั่นคนนี่ Headshot สวย ลูกอีดักนี่มันมีทุกที่จริงๆนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ใช้เรือของผมฟาร์ม scrap ต่อนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะไล่เลียงของอยู่นะครับผม เย้ ปืนกระบอกแรกของเรา ฟาร์ม scrap เสร็จ เราก็มาฟาร์มไม้ฟาร์มแร่ต่อนะครับผม บอกเลยว่าเราฟาร์มกันไม่หยุดหย่อนนะครับ ในวันแรก ผมเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าคนนะ นั่นไง แตก ฮึ หาเรื่องผิดคนไล่หนู แต่ก็พูดไปเล่นไปธนูก็แรงเหมือนกันนะ ผ่านมาสักพักเนี่ยผมก็เจอบ้านเพื่อนบ้านนะครับผม มันเป็นประตูไม้เราก็จะมาทุบบ้านมันนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะกดกอนะครับผม ผมให้คุณกดกอไปนาทีที่3เลยนะครับผม ปัง โอ้ประตูเหล็กว่ะ งั้นก็ ระเบิดถั่วครับ เอาล่ะผมบอกเลยว่าผมมีประตูพร้อมเซลล์ อู้ ตาย โอเคครับประตูแตกแล้วพร้อมซิล โอ้โห ตรงนั้นโอเคอยู่ไม่แย่ เหมือนผมได้ยินเสียงคนนั่นไง หลังจากนั้นผมก็กลับมาพร้อมกระดาษนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ซันเฟอร์เราเผาไม่ทันนะครับผม ก็เลยเอาเป็นว่าทุบบิวมาเลยแล้วกัน มันมีคนมาอีกแล้ว แตก เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็จะมาขุดบิวกันเลยดีกว่า แล้วคุณผู้ชมดูสิ โอ้โห คนมาเคาน์เตอร์นี่คือแม่งเห็นตั้งแต่ไกลอ่ะ ดูมุมดิ แหมกูเป็นท่อเลย แตก โอเคสวย บ้านหลังนี้เป็นของเรา เอาล่ะมาดูของในบิวกันดีกว่า โอ้ ก็โอเค โอเค ถามว่าผมนั้นชิลแค่ไหนเหรอ บอกเลยว่า ชิลมากมาก ดูดิ เลทเสร็จแล้วก็เอาแร่บ้านเขามาเผาในบ้านเขาต่อ อย่าหาทำ วันแรกนะครับ จบไปพร้อมกับบ้านที่ถูกเรทหนึ่งหลัง เอาละครับ นี่คือวันถัดมา
เล่มเดียวพี่ ไม่ได้ขาวเลย
โอเค โอเค โยนให้ละ พี่ครับเล่มสุดท้ายอยู่ เองหยิบไปหมดเลย
กี่ดอกวะเนี่ยกี่เล่มวะเนี่ย
คนละ5เล่มมาบอกเลยรวมกันแล้วน่าจะ พร้อม
ไป
เล่มสุดท้ายแล้ว
ได้อีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าข้างในมันมีไอ้นี่อีกป่ะ
ถ้ามีอีกก็ ไปแอโร่ไปเลย โอ้ยเอ้ย
โอ้โห เอาไงวะเนี่ย
ขุดต่อดิเดี๋ยวไปซ่อมกัน ไปคราฟเพิ่มด้วย
พี่เอาของฝากซ่อมหน่อยเดี๋ยวผมยิงธนูไฟไปสักดอกของดอก
พังๆเหรอ นี่ดาบ
เฮ้ยเดี๋ยวโซน2ประตูเลยพี่
คนละ6เล่มไหมหนุ่ม
ได้หนึ่งขอยิงให้เสร็จกัน เฮ้ยอีกดอกอีกดอก ตั้งโอเค มาละมาละ ที่เหลือเก็บไว้ทำบิวดีกว่า
ด้านขวาเลื่อนน้อยกว่าเพราะเองขุดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ขุดครับยิงรอบนัดแรกผมยิงโดนด้านขวาแล้วมันไม่โดนด้านซ้าย
อ๋อเราไฟดับเอาไปขึ้นไป กด control แล้วก็กระโดด
พี่ขึ้นมากัน
กด control แล้วก็กระโดดเงี้ย
อ๋อ What the fuck เดี๋ยว
control ค้าง
โอเค อยู่บ้านที่ว่ามันอยู่บ้านปะ
มันอยู่บ้านเรากับเราตั้งนานเราเอาลูกซองมาอยู่ตั้งนานแล้ว
อ๋อ จริงเงินธนูไฟดอกเดียวได้พอแล้วว่ะ
ถูกปะ
เฮ้ยตัวหนึ่งโอเค
ขอโทษถ้ากูมีบันไดกูขึ้นไปนานแล้วเห็นดูข้างบนดิ
อ้าวเฮีย
สังงั้น
ไงเดี๋ยวกับประตูเฮียนี่
ถ้าแบบมีการบวกไอโคงไอเคนะบอกเลยว่าเรา มีอะไรข้างในเอาบิวด้านนี้เองเหรอเฮ้ยขุดเดี๋ยวกล่อง เลยขุดกล่องนี่ขุดกล่อง เพราะว่าเราจะได้ ขุด foundation เองขึ้นไปข้างบนเองโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป โอเคขุดช่วยกันขุดกล่องก่อน ละ เนี่ยขุด foundation ไม้ตรงเนี้ย ตรงนี้เลย โอ๊ย
เฮ้ย
ขอโทษ
อ๋อพี่เหรอ
ไม่กูกะจะยิงพื้นไงเฮ้ย มีของกินเอง
อ๋อนี่ของกินโอ้ของเยอะ อิ่ม ตกใจหมดเพราะเมื่อกี้มันโดนธนูยิงมา หรือว่ามันกลับมาเอา
ดูเลือดแม่งลงโคตรเยอะโคตรไวอ่ะโอ้ไวกว่าบิว
เลือดเท่าไหร่มองไม่เห็น
ตรงที่เองขุดถูกกันเมื่อกี้
โอเค
40 20 1
แตกมั้ง
แตกแล้ว ดูของไอ้บิวเองโอ้ ก็ไม่แย่ เพราะว่า
ได้อะไรมาบ้าง
นิดหน่อยของก็ไม่แย่เท่าไหร่ ของไม่แย่แต่ไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ
ผมครับขวาครับคอนเลยนะจะได้ดึงของออก
ประตูมาเดี๋ยวขุดก่อน แบบนี้
พี่แล้วก็ข้างบนด้วยข้างบนข้างบนข้างบน
พูดดิเฮ้ยมีเดี๋ยวครับแป๊บนึงขอเวลา มีไม้อยู่ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ยินเสียง semi ครับ ระหว่างที่ผม raid บ้านเนี่ย ใช่ครับ ผมจะไปเอา semi ของมันมา
Fighting which gonna play.
ฮัลโหล ฮัลโหล
วิลาฟี่ได้ของดีมา
ได้อะไรมา
Multiple turret
What
ผู้ผิด auto turret
สวย ตอนนี้มีบวก semi กัน ตอนนี้พี่ล้ม แต่พี่ชุบเอง พี่ลุกเองได้ พี่รอดักอยู่นะตัว semi อ่ะ
โอ้ semi มันเยอะพี่ผมรอไปดักรอบนึงละไอ้เหี้ยแม่ง กูขนาดกูเอาตัวเปล่าไปหลบหลังหินแม่งยังมองกูเห็นได้ไงกูยังไม่รู้เลย
แสงจันทร์แถวนี้มันแรง ได้ semi ได้ semi ครับพี่น้อง
จริงไหมเนี่ย
ได้แต่ว่าไม่รอดเลือดน้อยเกิน
ล้มหรือว่าไงเนี่ยตายเลยอ่ะ
เลือดคือเมื่อกี้มันมีตัวเปล่าศพเจ้าของศพมาเก็บ semi มัน มันเห็นผม แล้วพี่ก็เอาแบบเอาก้าไปยิงมันต่อ แล้วก็จะเก็บแต่ semi อะเหลือนัดเดียว วันถัดมานะครับผม พวกผมก็เอา ของของมันนั้นไปย่อยเอา scrap นะครับผม ตอนนี้ก็มี scrap ประมาณ เกือบ 1,000ถ้วนนะครับผม แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ แล้วผมบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้โชคช่วยมากๆ ใครจะอยู่ผมไม่อยู่ครับ ผมไปแล้วครับ ผมไม่ยุ่งกับพี่แล้วครับ ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับ อย่ามายุ่งกับผมเลย อย่ามายุ่งกับผมเลย ผมก็มีทางสู้เหมือนกันนะครับ แค่นั้นแหละ ไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ เชี่ย scrap 1,000อยู่ ใครจะไปสู้ Hey, what are you doing? No, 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 no. I'm just naked. No, no, no. I'm asked to you. What are you doing?
Stop, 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 stop.
Yeah.
We got this house. This is somebody's house, okay? So we kill them.
There's someone online here.
There's somebody inside, okay?
Okay.
Come out. I'm naked dude, come out. Hey, what are you doing? Come out. Hey, hey. Hold here, hold here. I will come back. I can read this. I will come back. ผมบอกเลยว่างานนี้มีสนุก สนุกแน่ เสร็จกูแน่ บอกเลยว่าหลังนั้นผมกะจะเลทพอดี Hello, I have come, you know, Hello, are you here? Wait, what? Stop, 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 stop.
Okay.
Oh, okay, it's you, okay, okay. See, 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 see. <laughs>
No. Yeah, do
If you don't come out,
you wanna ammo?
I'm a what?
Do you wanna pistol ammo?
I have. No, no, no. Okay.
Do it, burn it, burn it, do it, do it, burn that shit, burn that shit. Kill that shit, burn that shit, burn that shit.
You wait, you wait. He's someone, he's someone, he's someone. Dead, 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 dead. Continue, continue, continue. I am low, I'm low.
Yo, hey, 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 hey.
Yes, sir.
You can't go in. Can you burn that more? Burn it, yeah.
Yeah, yeah. I see, I see. Oh. Grab my python, grab my python. Hurry.
I'm a friendly, friendly.
Oops oops พวกเราโดนลูดหมดเลยฮะ ก็กลายเป็นว่าผมไม่มี flamethrower ผมก็เลยใช้ดาบเลยแล้วกัน Come. The wooden door use nine sauce. So let's go. You go away. I will cover.
Oh, it's broken.
More sauce, more sauce. Okay.
Hey, it's gonna broken. It's gonna broke. It's gonna broke.
What?
It's gonna broke. It's gonna broke. Take time more.
Okay. T2, they down, he down, he down, he down. Bring the
We have a more door. Sword. So we need a sword. We need a sword.
Okay. ดูจากตอนนี้เนี่ยผมน่าจะเหมือนพวก support คอยเติมของคอยยืนโคให้มากกว่าแล้วมั้งครับอย่างเงี้ย Hello, hey, yeah. How was it?
Hey, let's go.
Yeah.
Let's go. Let's go.
They broke? Or they are
Five more times. Five more times. Okay. Guns
bring a bit
up. Guns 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 up.
I drop gun, блять, ебланы.
Shut up, Russian bitch. Shut up, bitch.
I
The hell?
drop gun.
What the hell?
Shut up, bitch. Suka blya. Shut up.
Yeah, suka блядь.
Open the fucking door, bitch. Open the fucking door, bitch.
Ah, here. If they come out, use this.
Ебать вас толпа, блядь!
TC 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 TC.
Noob, noob.
Ooh, ooh, stop,
Noob, noob, noob.
stop, stop, stop. Oh, too many, too many. Oh my god.
ถึงเห็นผมรูดของแบบนี้จริงๆผมให้พวกเขาไปนะผมขอพวกเขาแค่เหล็กหายก็พอครับ เอาเป็นว่าจริงๆผมมีแบบว่าไปเผาบ้านหลังอื่นอีกเยอะเลยแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับก็เลยไม่เอามาให้ดู เอาละครับตอนนี้คือมีการเขาเรียกไงมีสงครามของพวกเด็กน้อยเกิดขึ้นนะครับผมหรือจะเรียกภาษาอังกฤษก็ Low Tier Battle นะครับผม โอ้โหหัวแรกหัวตายห่าซะ เก่งจริงไม่พอไงฆ่ากูไม่ได้เนี่ยฮะ เออว่ะมียาโอเคมา วิ่งก่อนแล้ว เสียงมันจะออกมาแล้วนะ มันออกมาแล้วไปไหนใจหนุ่ม คิดว่าจะหนี ข้าผู้นี้พ้นหรือ เชี่ย double พันไม้ <laughs> จริงๆมันยังมีการบวกต่อนะครับผมแต่ว่ามันก็มีแต่เด็กถือธนูหน้าไม้นะผม เหตุการณ์ที่ผมได้ปืนก็มีแค่นั้นแหละ เอาเป็นว่า ผมง่วงแล้วนอนดีกว่า พี่น้องครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ ตบเด็กฟาร์มนะครับผม เป็น toxic in Rust เบื้องต้นเพียงคุณมีม้าเกือกม้าแล้วก็ เนื้อหมีสักจำนวนหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นคุณก็ขี่ไปตามที่เด็กฟาร์มเขาอยู่กัน คุณเห็นได้ว่าตอนนี้มีไม้มาแปลว่ามันต้องมีคนอยู่แน่ๆ เอาละครับคุณก็แค่เพียงอ้อมกลับนะครับผม ไม่ต้องไปกลัว โอ้ยิ่งเป็นธนูนี่ไม่ต้องกลัวใหญ่อะวิ่งเข้าไปแบบเน้นๆแล้วคุณก็ ปัง จูบมันนะครับผม แล้วหลังจากนั้นคุณก็ลูดของมันครับ ให้ไวที่สุดเท่าที่คุณทำได้ แล้วทีนี้คุณก็ออกมา สำหรับน้องๆหนูๆที่ยังไม่เห็นภาพ ผมมีตรงตัวอย่าง อ๋อ เชี่ยวมาเหี้ยเลยกูไม่ใช่คนจีนนะ ผมไม่ไปกูพูดด้วยมันฆ่าตัวตายหนีเลย นี่น่าจะคนบ้านใหญ่ ต้องมีปืน ปังตายห่าซะ โอ้ไม่มีปืนเวน เอ้ยใครเราที่ด่า กูตายห่า โชคยังดีนะครับที่ผมยังมีไม้อีกตัวหนึ่ง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม